อู้กับข้าวมาแล้วกุ้ง สั่งกุ้งกับสั่งอะไรบ้างนะ
มีหลายอย่างค่ะ
หึ
หลายอย่าง
หลายอย่างอ๋ออันนี้กุ้งมาก่อนละ
ใช่แล้ว
อืม
มีต้มยำ มี มีต้มยำ มียำหอยนางรม
อืมเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ
สักครู่หนึ่ง
อืมสักครู่หนึ่ง
ดีนะจองไม่จองไม่ได้มาได้ไม่ได้นั่ง
คนที่มาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาต้องขี่กลับ
<laughs> ต้องจองค่ะ
ต้องจองถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ใช่ไหม
ไม่แน่ใจน่าจะมีทุกใช่น่าจะเยอะทุกวันเลยพ่อแล้ววันนี้มันวันวันหยุดด้วย
น่าจะอย่างนั้นแหละ อืม อืม มีวันหยุด
มันวันวาเลนไทน์ด้วย
อืม
คงเต็มพ่อค่ะ
อืม อร่อยไหมจ๊ะกุ้ง
กุ้งหวานมาก
อืม
ตัวพอพอกินได้น่ากินอยู่
นะ ตัวน่ากินนะ อืม
เอ้ย
อืม
อืม อร่อย
ไม่อร่อยก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนี่ยร้อน
ขอกระดาษด้วยค่ะ ยัง
ๆอืมกุ้งแกะแล้ว แกะเสร็จเรียบร้อย อืม อืม อร่อยกุ้งเขาสดจริงนะ อืม อืมจิ้ม อืม อร่อยจริง อันนี้อะไร
ยำหอยนางรม
โอ้ยำหอยนางรมลองดู อืม อืม อร่อย อืม พูดถึงกับข้าวเขาไม่มาทีเดียวเนาะ
วันนี้คนเยอะ
อืม อร่อยไหมเนี่ยใช้ได้ปะ
ไม่ได้เลย
อืม
หอยสด เครื่องเยอะดิ
อืม อืม
ชอบชอบ
อืม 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 สวยจังวันนี้
เหรอ
อืม สวยจัง วันวาเลนไทน์ไม่มีดอกไม้มาตั้งบนโต๊ะเนาะ <laughs>
เดี๋ยวกลับบ้านขอสักดอกนะ
ได้ถึงสองดอกแน่คืนนี้ <laughs> ห้ามหลับก่อนก็แล้วกันอืม อืม
อืม เพราะว่า
มาเนี่ยต้มยำ ชิมดู อร่อยปะ อืม
เนี่ย
รสชาตินัวอยู่ อืม กินยัง
ยังเลย
อืม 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 เป็นไงต้มยำ
อืม
เป็นไง
เดี๋ยวชิมอีกทีนะอืมน้ำซุปมันแบบว่ากลิ่นมันแบบว่ามันแบบ เขาเรียกอะไรพ่อต้มโคล้งหรือต้มอะไรต้มแซ่บหรือต้มอะไรพ่อ
ต้มแซ่บ
อืม อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
อร่อย
กิน
อืมซี่โครงซี่โครงอ่อน
อืม
ต้มแซ่บซี่โครงอ่อน พ่อเขากลิ่นมันเขาใส่ใบโหระพาด้วย
อืมกิน
อืม
<coughs> กลิ่นโหระพามันออกอะ
ใช่ใช่มันเลยหอมหอมอ่ะ
ใช่ อืม
เดี๋ยวรอข้าวผัด <laughs> กินแล้วข้าวผัดอร่อย
ต้องรอแล้วกินเถอะอืมอืม
ได้เลย ได้เลยได้เลยอร่อยมาก
ข้าวผัดมาแล้วอืมกินไปดิ
อืม
อืม อืม อืม หวานดี
<laughs>
<laughs>
ออกข้าวผัดหวานไปหน่อย
อืม กินได้อยู่
แต่กินกับต้มก็พอดีเพราะว่าต้มพอเย็นแล้วค่อนข้างเค็ม
อืม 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 หิวข้าวเหรอ ทั้งวันทั้งวันเนาะ อืม เอา สุดท้ายแล้ว อืม
ลงจานข้าวแล้ว
เออลงจานข้าวแล้วอืม อืม
อืม
อืม อร่อยอยู่ อืม อืม